โต๋ศักดิ์สิทธิ์แจงประเด็นเป็นลูกทีมแชร์ Forex สาม ดี พร้อมเผยเหตุผลไม่แจ้งความเพราะอายที่โง่ ผมไม่ได้ชวนใครลงทุนต่อนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นการลงทุนอย่างเดียว ไม่ทราบว่ามี upline downline จนเมื่อคืนมีข้อมูลปรากฏออกมาอย่างที่ทุกคนเห็น ผมถึงได้ทราบว่าตัวเองกลายเป็นผู้ลงทุนในลักษณะลูกทีม แต่ก็อย่างข้อมูลที่เผยแพร่ออกมา ผมไม่ได้ชวนใครลงทุนต่อ ซึ่ง downline ของผมเป็นศูนย์ ผมไม่ได้ดำเนินการไปแจ้งความในตอนนั้น เพราะรู้สึกอายที่ตัวเองโง่ หลงเชื่อว่ามีการลงทุนในรูปแบบนี้จริง โต๋ศักดิ์สิทธิ์ออกมาชี้แจงประเด็นเป็นลูกทีมแชร์ Forex สาม ดี ย้ำยังไม่ได้ชวนใคร พร้อมเผยสาเหตุที่ไม่แจ้งความเพราะอายที่ตัวเองโง่ค่ะ ยังคงเป็นที่น่าจับตามองสำหรับกรณีของแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี ที่ล่าสุดพบชื่อของพระเอกดาวรุ่งอย่างกระทิงขุนณรงค์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวตามที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้น เมื่อเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex สาม ดี ปล่อยข้อมูลว่าพระเอกกอเป็นแม่ทีมมีลูกข่ายอีก สิบสี่ คน ปรากฏชื่อหนึ่งในลูกทีม downline คือนักร้องดังโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรโผล่มาเป็นชื่อสุดท้าย ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวและชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวโดยระบุว่า ผมไม่ได้ชวนใครลงทุนต่อนะครับ ตามที่มีข้อมูลปรากฏออกมาว่าผมเป็นผู้ลงทุนใน Forex สาม ดี ข้อเท็จจริงของเรื่องนี้คือเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รุ่นน้องนักแสดงซึ่งเล่นบาสด้วยกันได้มาเล่าและแนะนำการลงทุนในตลาด Forex โดยบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่คือใช้ระบบ เอ ไอ เทรดแทน ซึ่งได้ส่งเว็บสำหรับเข้ามาให้ตัวเว็บดูน่าเชื่อถือและระบุว่าให้ผลตอบแทนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งถึงสอง เดือนผมจึงได้ลงทุนไป เจ็ดแสน บาท โดยในช่วงแรกก็ได้ผลตอบแทนกลับมาจริง จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เริ่มมีปัญหาผลตอบแทนไม่ได้เหมือนเดิม เว็บเข้าไม่ได้และเริ่มมีประเด็นตามที่ปรากฏในข่าว ผมไม่ได้ดำเนินการไปแจ้งความในตอนนั้น เพราะรู้สึกอายที่ตัวเองโง่ หลงเชื่อว่ามีการลงทุนในรูปแบบนี้จริง ผมเข้าใจว่าเป็นการลงทุนอย่างเดียว ไม่ทราบว่ามี upline downline จนเมื่อคืนมีข้อมูลปรากฏออกมาอย่างที่ทุกคนเห็น ผมถึงได้ทราบว่าตัวเองกลายเป็นผู้ลงทุนในลักษณะลูกทีม แต่ก็อย่างข้อมูลที่เผยแพร่ออกมา ผมไม่ได้ชวนใครลงทุนต่อ ซึ่ง downline ของผมเป็นศูนย์ อย่างที่บอกข้างต้น ผมได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนส่วนตัวเพียงอย่างเดียว ไม่ได้รับผลประโยชน์ในส่วนอื่น ผลตอบแทนที่ได้มาก็ยังไม่ได้ครอบคลุมกับเงินที่ลงทุนไป และไม่ได้มีใครมาจ่ายเงินปิดปากผม ไม่ให้พูดตามที่ติดตามข้อมูลของ ดี เอส ไอ กรณีเป็นผู้เสียหายมีได้อย่างเดียว คือไม่ได้ชักชวนผู้อื่นต่อ ซึ่งผมมั่นใจว่าผมอยู่ในกลุ่มนี้ และหากทางเจ้าหน้าที่ติดต่อมา ผมยินดีที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ บทเรียนครั้งนี้สอนให้ผมเรียนรู้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง อย่าหลงเชื่อและลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้ครับ หลังจากที่ได้มีการเผยแพร่รายชื่อดังกล่าวลงบนโซเชียลไปแล้วนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำให้วงการบันเทิงไทยเนี่ยถึงกับต้องสั่นสะเทือนกันเลยล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวนี้คดีนี้จะจบลงอย่างไรหรือจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ